สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี้นะคะส้มมาถ่ายเป็นของขวัญนะคะสำหรับโปรโมชั่นช่วงเดือนนี้จนถึงสิ้นปี ก็จะมีตั้งแต่ซื้อราคาห้าร้อยบาทขึ้นไปนะคะ ของแถมก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ไม่ต้องสะสมสแตมป์เหมือนทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามีอะไรที่จะต้องแลกเท่าไหร่บ้างนะคะ อันนี้สำหรับสติกเกอร์นะคะ ซื้อตั้งแต่ห้าร้อยบาท ขึ้นไปก็จะได้สติกเกอร์หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็พวงกุญแจด้วยค่ะสร้อยข้อมือแล้วก็กิฟต์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสำหรับราคาห้าร้อยบาทนะคะ ส่วนที่เป็นกล่องใส่ของนี้นะคะ เดี๋ยวส้มจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีในร้านนะคะ ว่าต้องซื้อราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นกระปุกออมสินแล้วก็ที่วางปากกานะคะ นี่ก็จะห้าร้อยบาทขึ้นไปเหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็นกรอบรูปนะคะ นี่ส้มเว้นไว้สำหรับให้ใส่กรอบรูป อันนี้สำหรับแขวนผนังได้แล้วก็ตั้งโต๊ะได้นะคะ เพื่อนๆนี้สำหรับคริสต์มาสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักใส่เครื่องประดับนะคะ เล็กๆ แล้วก็มีกระจกด้านในนะคะเพื่อนๆ อันนี้สินค้าเราจะมีจำนวนจำกัดก็คือมีของแถมแค่ช่วงเดือนนี้เท่านั้นนะคะ หมดนี้ก็หมดเลยนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นนาฬิกานะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีหมวก ส่วนอันนี้นะคะเป็นของแถมของขวัญชิ้นใหญ่สุดของร้านเราในช่วงเดือนนี้นะคะ อันนี้ตั้งอันนี้จะเป็นกรอบรูปนะคะ แต่งเป็นร้านขนมที่ว่างไว้นี่เดี๋ยวส้มจะแต่งเพิ่มอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ